เลาะเบิ่งหิมะเด้อค่ะเด้อ เบิ่งค่ะ บอกได้เลยว่า อยากจะอยู่แดนสวรรค์เด้อค่ะ ไปเล่นสกี บางคนก็ไปเล่นสโนว์บอร์ด บางคน สวัสดีค่ะ พามาย่างเลาะค่ะ เลาะเบิ่งหิมะเด้อค่ะเด้อ เบิ่งความสวยความงามของหิมะค่ะ ดูความสวยความงามของหิมะนะคะ ขาวไปหมดเลยค่ะ บอกได้เลยว่า อยากจะอยู่แดนสวรรค์เด้อค่ะ ความสวยความงาม มีกระท่อมเยอะแยะมากมายหลายล้อมค่ะ บางคนก็ไปเล่นสกี บางคนก็ไปเล่นสโนว์บอร์ด บางคนก็ เล่น อาแกะค่ะ นี่แหละค่ะ หิมะสวยๆเทิงเขาค่ะ คันชอบคลิปนี้ เพชรก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เพชรแหน่เด้อค่ะ เพื่อที่จะได้เจอได้เห็นคลิปใหม่ๆของเพชรออกมาค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ลุยกันต่อไปว่าคลิปหน้าสิมีหยังเกิดขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ